ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ กับ บ่าวจังนะครับ กะ ขอโทษขออภัยด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้ผม บ่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า ก็ ยากกับ นาอยู่ครับ แล้วก็ป่าข้าวโพดเนาะครับใส่ปุ๋ยข้าวโพดใส่ปุ๋ยข้าวเนาะครับ ช่วงนี้ก็ได้ลงมานะครับ พอดีมาเห็นต้นฝรั่งเนี่ยครับหงเป่าสือนะครับ เจอพายุครับเมื่อวานนะครับอยู่บ้านนะครับฝนตกแห้งนะครับ ลมพัดนะครับ เมืองนะครับ เอียงนะครับนี่ แต่ว่ามันบ่ตายเด้อนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตั้งไว้แล้วก็หาไม้ดามเขานะครับ ลมมันแห้งนะครับ เมืองต้นนั่นนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับ ล่มนะครับ ก็เห็นอยู่สองต้นนะครับอยู่สวน ก็ยออยู่หาไม้มาค้ำเขานะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ตกแห้งหลายจนน้ำ หงนะครับนี่เมืองนะครับ ก็บ่ได้เข้ามาหลายอาทิตย์นะครับสวนแต่ว่าก็ พอมีห่ออยู่นะครับฝรั่ง ก็สิพามา ชมบรรยากาศนะครับอยู่ในสวนนะครับ ว่าหลัง ห่อฝรั่งไปแล้วนะครับ ลูกเขาใหญ่ส่ำใดนะครับ เมืองครับลมมันพัดนะครับ มื้อนี้ก็สิมาห่อฝรั่งนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็สิได้ ตัดกิ่งนะครับ กิ่งที่ว่า ผมตอนไว้นะครับให้ลูกค้านะครับ เขาเจ้าสั่งนะครับเมืองครับ เสียดายเลยครับกิ่งหักหมดเลยครับนี่ ลมแห้งนะครับ เนื้อต้องตอนไม้เลยครับผมว่า เพราะรากมันยังบ่ออกเลยนะครับ ถามว่าตกมันก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าตกลมนี่บ่บ่มักปานใดเนาะครับ มันก็เฮ็ดให้ พืชผลไม้เฮามันเสียหายนะครับ มื้อนี้ก็นัดคนงานมาครับ แต่ว่าพอดีตอนเช้านะครับ ฟ้ามืด มาแต่เช้าเลยครับ ฝนก็รินเนาะครับ เขาเจ้าก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้บ่าวจังก็สิมาห่อฝรั่งคนเดียวแหล้วครับ ไปครับบัดนี้ ไปห่อฝรั่งนำกันเนาะครับ อากาศก็ดีอยู่ครับตอนเช้าเนาะครับ ฝนก็ปล่อยๆลงมาเนาะครับ ก็นัดไว้เนาะครับสามคนครับคนงานพอดีก็ฝนมันตกเนาะครับ ผมก็เลยโทรไป เลื่อนนัดนะครับ ให้เป็นมื้ออื่นแล้วกันเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเล็ม ห่อแหละครับ ถามว่ามันเหลือหลายบ่ครับ ไอ้ลูกที่ว่าสิห่อเนี่ยมันก็เหลือหลายอยู่นะครับ เพราะว่าฝรั่งมันดกนะครับ ดกแฮงครับปีนี้ นี่ก็สิห่อ เบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ พอดี ไปใส่ปุ๋ยเขานะครับ แล้วก็ ปุ๋ยข้าวโพดนะครับ ใส่ได้อยู่สองมื้อครับ ฝนก็มานะครับวานตกแห้งนะครับสามชั่วโมงหมดครับอยู่บ้าน ลมก็แห้งนะครับ เสียหายครับต้นฝรั่ง มันตกก็ดีคือกันครับ เพราะว่าฝรั่งมันก็สิได้ใหญ่เนาะครับ เราก็สิได้เก็บผลผลิตเนาะครับ ถ้าบ่ตกเลยก็ มีแต่สูบน้ำใส่ก็โอ้ เปลืองน้ำมันอีกครับ เพราะว่ามันก็ตกคักโพดนะ <laughs> มันบ่ มันบ่พอดีเนาะครับ กิ่งยาวๆจั่งซี้นะครับนี่ มันกิ่งกระโดงนะครับเราก็ตัดยอดไว้ครับ ให้เขาออกดอกมาใหม่เนาะครับ คือจั่งซี้ครับกิ่งโด่งๆ ตัดไว้ก่อนครับ เดี๋ยว มีเวลาก็ค่อยมาโน้มนะครับ ตัดยอดไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขา แทงยอดออกมาใหม่ก่อน อากาศดีครับ พอดีเนาะครับผมใส่ปุ๋ยฝรั่งไปแล้วนะครับ ใส่ได้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะติดเครื่องสูบแล้วครับ วานว่าจะลงมาครับพอดีตก ครับ ฝรั่งนี่ก็ มันล่มนะครับ เจอ ฝนตกหนักนะครับ หวานนะครับ ผมก็ ใส่ไม้นะครับไม้ไผ่นะครับ ค้ำมันไว้ก่อนนะครับ เพื่อเวลาไอ้ดิน อยู่โคนต้นนะครับ ถ้ามันแข็งแล้วนะครับ มันมันมันสิเคลื่อน หรือว่ามันสิโยกต้นให้มันตรงบ่ได้นะครับ มีสองต้นนะครับ ที่ผมค้ำไว้ เจอลมนะครับ พัด เห็นหมดเลยครับ ลูกก็พอให้มีห่ออยู่นะครับ นี่ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ เมืองครับผมสิพาให้เมืองนะครับ ที่ผมโน้มกิ่งไว้นะครับ เห็นบ่ครับ ออกเป็นเม็ดตูมนะครับ แสดงว่า ถ้าบานนะครับ ก็จะได้ห่ออีกเลยนะครับนี่ เห็นบ่ครับกำลังงามเลยครับ ที่โน้มไว้นี่ออกหมดนะครับ นี่ครับผมปอฟางมัดไว้นะครับ โน้มเข้าไว้ครับ ด้านหน้าผมนี่ก็ เป็นสวนฝรั่งคือกันนะครับ ปลูกผสมประสานเนี่ยเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาชมนะครับ แต่เห็นเขาเจ้าอยู่พูนครับ อยู่ทางโน้นครับ เดี๋ยวผมสิพาไป ชมสวนนะครับ ว่าเขาเจ้าปลูกอิหยังแหน่นะครับ ที่แน่ๆหลักๆเลยนะครับ ที่ผมเห็นนี่ก็คือต้นฝรั่งนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ กล้วยมีกล้วยเล็บมือนางนะครับ แล้วก็ต้นมะละกอนะครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับ นะครับ นี่เพิ่งปลูกนะครับ น่าจะติดแล้วครับนี่ ฝรั่งก็เริ่มงามนะครับ อายุนี่อยู่ประมาณสองเดือนนะครับ ก็ถามข้างสวนกันครับนะครับ เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เร่งงามนะครับ นะครับ ก็สิมีฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ แล้วก็จะเป็นฝรั่งหงเฟยมี่นะครับ ที่เพิ่นปลูกนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนี่นี่ครับ ผมพาเมืองนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับก็สิพาชมนะครับ เดินชมให้ทั่วนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็สิมีฝรั่งคือกันนะครับ ฝรั่งอยู่ประมาณห้าปีนะครับ เพิ่นก็ห่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอเก็บผลผลิตนะครับ อาทิตย์นี้เพิ่นก็สิเก็บขายนะครับ ส่งเข้าตลาดโคราชบ้านเฮานะครับ นครราชสีมานะครับก็ฝาก เอฟ ซี บ่าวจังนะครับ ผู้ใดที่ผ่านมานะครับ โคราช หรือนครราชสีมานะครับ ฝากไปอุดหนุนลุงกับป้าก็ได้นะครับ เพิ่นก็สิขายอยู่ตลาดสถานีรถไฟออจิระนะครับ ก็ถามเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นว่าสิเก็บอาทิตย์นี้นะครับ เก็บวันศุกร์ไปขายวันเสาร์ตอนเช้านะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ หวานกรอบอร่อยนะครับ สดจากสวนครับ อันนี้เพิ่นก็ปลูกเพิ่มเนาะครับ ทั้งหมดนี่ก็อยู่ประมาณหกร้อยต้นนะครับ เกือบเจ็ดร้อยแล้วครับ ผมก็สิเว้าไปนำนะครับถ่ายไปนำนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฮู้นะครับ ด้านนั่นก็จะเป็นสวนของผมนะครับนั่นสามไร่นะครับ มีกระท่อมอยู่นะครับ ฝั่งทางนั้นผมก็ห่อไว้แล้วนะครับ ของผมก็สิมีคือของลุงนะครับ มีฝรั่งมีกล้วยนะครับ มีมะละกอนะครับ แล้วก็ปลูกพืชผลไม้ที่ว่าตามฤดูกาลครับ ลำไยนะครับ มังคุด ลิ้นจี่นะครับ ที่ผมปลูกแซมไว้ แต่ก็บ่หลายเนาะครับ ก็สิปลูกไว้แค่พอได้กินเนาะครับ สิหลายคือฝรั่งนะครับ นะครับ เบิ่งนะครับ ปุ๋ย ลักษณะการใส่ปุ๋ยนะครับเราก็โรยข้างๆโคนต้นมันนะครับ นี่ก็เริ่มงามแล้วครับนี่ ฝรั่งได้สองเดือนนะครับ ระบบอยู่สวนนี่ก็วางหัวสปริงเกอร์หมดนะครับ ทุกหัวเลยครับ กล้วยก็วางไว้นะครับ แต่ว่ามะละกอนี่เราก็สิอาศัยแรงเหวี่ยงนะครับ ของน้ำนะครับ ให้มาถึง ก็สิไปผ่อนอีกสายหนึ่งครับเร่งอีกสายหนึ่งนะครับงามๆเลยครับ นี่บ่าวจังก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชมสวนนะครับไอ้ด้านข้างผมนั่นก็คือป่าข้าวโพดเด้อครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือข้าวโพดส่งเอาไปบดเป็นเม็ดให้งัวให้แพะกินนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะครับเว้าจั่งซั้นแหละเนาะครับ แสงมันก็สิบ่มีจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าก็สิมืดแล้วเนาะครับ ผมถ่ายนี่ก็อยู่ประมาณสิหกโมงแลงแล้วครับก็ยังบ่ขึ้นสวนนะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมนะครับ นะครับหญ้าก็งามครับ ฝรั่งก็งามครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งหงเป่าซื้อเด้อครับนี่ ใบใหญ่ๆนะครับนี่ ก็ติดหมดแล้วนะครับ ครับทุกต้นมีระบบ น้ำ นะครับ ติดหัวปิงเกอร์หมดนะครับ นะครับต้นนี้ก็ทรงใหญ่กว่านะครับ สองเดือนนะครับสองเดือนฝรั่ง ก็ผสมผสานนะครับปลูกพืชแต่ว่าบ่ได้หลายอย่างนะครับ หลักๆก็มีฝรั่งนะครับกล้วยมะละกอนะครับแล้วก็ละมุดนะครับ นี่ก็สิพาชมนะครับ นะครับต้นสูงใหญ่นะครับ เพียงหน้าอกของเราครับ ก็บ่ต้องถามผมนะครับว่าลงทุนไปจักบาทเนาะครับ <laughs> ก็ผมก็ตีให้คร่าวๆนะครับ แสนกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งระบบน้ำนำครับ วางทุกต้นนะครับ แล้วก็ กิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็ค่าแรงครับคนงานนะครับ ขุดหลุมปลูกนะครับ ก็สิเฮ็ดคนเดียวก็สิบ่ไหวเนาะครับเพราะว่ามันก็ต้องจ้างนำนะครับ ครับ มื้อนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ มาชมนะครับ ในการห่อฝรั่งนะครับ แล้วก็มาชมนะครับสวนข้างๆนะครับ ว่าเขาเจ้าปลูกหยังแหน่นะครับ ก็ห่อยังบ่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องไล่ห่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็มีลูกน้อยลูกใหญ่นะครับ เราก็ต้องห่อตลอดนะครับ มื้อนี้ก็สิ ขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ กะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ ติดตามบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ อร่อยจังนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็ เอาไว้พ้อกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้านะครับกะมื้อนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ